สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตวันนี้วันที่ 5 เดือนมิถุนาปี 2025 นะครับ วันนี้ตลาดหุ้นไทยนะ SET Index เนี่ยนะครับปิดตลาดเนี่ยพลิกกลับมาบวกนะครับหลังจากที่เมื่อวานลบนะครับวันนี้เนี่ยบวกขึ้นมา 8.6 จุดนะดัชนีปิดที่ 1,140.6 จุดนะซึ่งเป็นการปรับขึ้นในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นในกลุ่มเอเชียนะครับ โดย sector ที่หนุนดัชนีหลักๆคือกลุ่มชิ้นส่วนนำโดยเดลต้านะครับก็ฟื้นตัวหลังจากเมื่อวานเนี่ยที่ปรับลงจากประเด็นเรื่องตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับเตรียมมาใช้เกณฑ์ cap weight จำกัดน้ำหนักหุ้นไม่เกิน 10% ของดัชนีนะครับทั้ง SET 50แล้วก็ SET 100นะครับส่วนกลุ่มหนึ่งที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับยกแผงก็คือ K-Bank นะครับ KTB กลุ่มธนาคารนะครับแล้วก็จริงๆวันนี้เนี่ย BBL นะครับหลายๆตัวในกลุ่มธนาคารก็ขึ้นนะครับ ถัดมาจะเป็นกลุ่มพลังงานนะวันนี้เนี่ย Gulf นะครับปรับเพิ่มขึ้นนะครับมีแรงหนุนจาก ทิศทางเงินบาทนะแข็งค่า bond yield ปรับลง ส่วนกลุ่มที่กดดัชนีวันนี้เนี่ยนะเรียกได้ว่าลงเกือบหมดนะก็คือกลุ่มค้าปลีกอย่างเช่น BJC CPO CRC นะครับก็มีภาพแรงกดดันจากในฝั่งของตัวรายงาน Same Store Sales Growth นะครับยอดขายของสาขาเดิมเนี่ยของกลุ่มค้าปลีกเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถัดมากลุ่มขนส่งนะครับ AOT วันนี้เนี่ยเป็นตัวที่กดดัชนีนะครับแล้วก็หุ้นเนี่ยนะครับยังคงมีการปรับตัวลงทำนิวโลนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับวันนี้เนี่ยกลุ่มหนึ่งที่ ขึ้นเด่นนะฮะก็คือกลุ่มที่ได้กระแสเชิงบวกจากธีม Entertainment Complex นะครับ BA บวก 2.99% นะครับ MBK บวก 2.42% แล้วก็ BTS บวกประมาณเกือบ 1% นะครับ ก็เป็นหุ้นนะครับกลุ่มที่ได้กระแสเชิงบวกจากการแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับของรัฐบาลนะฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยกระทรวงการคลังนะครับมีการแถลงโครงการ Entertainment Complex นะครับ ซึ่ง มีการแถลงรายละเอียดนะครับซึ่งบ่งชี้จุดยืนของรัฐบาลนะครับที่น่าจะเดินหน้าโครงการตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจิตวิทยาบวกนะแต่กับหุ้นนะครับในเซตที่เมื่อกี้ผมไล่เรียงไปเนี่ยนะครับว่า มีโอกาสที่จะขยายหรือมีส่วนร่วมในธุรกิจ Entertainment Complex นะครับที่เกี่ยวข้อง ถัดมาวันนี้เนี่ยเดลต้าบวกไป 3.44% นะครับก็เรียกได้ว่าหุ้นเนี่ยฟื้นตัวจากที่ปรับลงเมื่อวานนี้นะครับจากประเด็นที่ตลาดเนี่ยเตรียมใช้เกณฑ์ cap weight ถัดมานะครับ CENTEL บวก 4.4% เอราวัณบวก 6.8% นะครับ CENTEL เนี่ยเป็นหุ้น top pick นะที่ทีมกลยุทธ์เนี่ย ได้แนะนำไปในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ เรามองนะครับว่าแรงหนุนเนี่ยมี2เรื่องนะเรื่องแรกก็คือภาพของตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยวันที่ 26 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนเนี่ย เร่งขึ้นนะครับจากสัปดาห์ก่อนหน้าถึง 24% นะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยกลับมาอยู่ในระดับ 7.6 หมื่นรายนะครับซึ่งถือว่าอยู่ในระดับกรอบบนละนะครับตั้งแต่ช่วงแผ่นดินไหวประกอบกับ upside เชิงบวกที่ตลาดมองเนี่ยก็คือ ตัว Entertainment Complex เนี่ยรัฐบาลมีจุดยืนชัดเจนนะครับทำให้อันนี้เนี่ยจะเป็นบวกกับหุ้นในกลุ่มโรงแรมนะครับ ถัดมานะครับวันนี้นะครับตัวศรีสวัสดิ์นะฮะสวัสดิ์เงินติดล้อเนี่ยนะสวัสดิ์นะครับบวกขึ้นมา 4.4% นะครับก็หุ้นปรับเพิ่มขึ้นรับข่าว DSI เนี่ยนะครับมีการพิจารณาคำสั่งไม่ฟ้อง บริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นนะครับแล้วก็บริษัทย่อยอีก 4 บริษัทในฐานความผิดนะครับร่วมกันให้บุคคลอื่นเนี่ยกู้ยืมเงินโดยเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ มุมมองของนักวิเคราะห์เราเนี่ยนะครับเรามอง slightly positive กับข่าวดังกล่าวนะครับก็น่าจะเป็นผลบวกกับตัวบริษัทนะครับในขาของ branding นะครับของบริษัท ทั้งนี้นะครับเรายังอาจจะไม่ได้ชอบตัวสวัสดิ์นะครับเหตุผลเพราะว่า1นะครับคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยมีปัญหานะครับคาดว่าใช้เวลาอีก 1-2 ไตรมาสในการจัดการนะครับอันที่2นะครับเราประเมินว่าผลประกอบการ quarter ที่2เนี่ยนะครับมีโอกาส หดตัวนะครับทั้ง year on year และ Q on Q จากแรงกดดันของรายได้รวมนะรวมถึงงบดุลเนี่ยยังมีปัญหานะครับ อันที่3นะครับกำไรสุทธิของสวัสดิ์ปีนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นตัวเดียวในกลุ่มเนี่ย consumer finance ที่ หดตัว year on year นะครับเลยเป็นที่มาที่เราอาจจะไม่ได้ แนะนำซื้อต่อในทางพื้นฐานนะแต่ระยะสั้นเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะคือการ trading มากกว่านะครับวันนี้เนี่ยเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ